เอากระดาษทรายม้วนอย่างนี้นะครับ มาตัด มันจะมีใบ หินเจียนะครับ4 นิ้ว แบบ น่าจะเป็นใบตัดมั้งแต่ไม่ได้บางเหมือนใบตัดนะครับ มันจะหนากว่าในอยู่ แต่ถ้าเป็นใบตัดมันก็จะบางอย่างนี้นะฮะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือใบตัด แต่อันนี้ก็คือมันก็จะหนากว่า ใบตัดนะอันนี้ก็เหมือน น่าจะเป็นใบตัดอะมั้ง แต่มันหนาแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาออก เอานี้ หนาๆอย่างนี้ อันนี้ก็เจียให้มันคมๆนะครับง่ายๆนะครับดีกว่าเอาอะไรมาตัด อันนี้ก็ตอกลงไปเลย ตอกลงไปมันก็จะกลมพอดีนะ ขาดไปเลยนี่ เห็นไหม เท่ากันเตะ ตัดตามเส้น นะฮะ แล้วเราก็จะเอาใส่หินเจียเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่มันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้นะครับมันไม่ไปไหนฮะ มันก็จะประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้ว่าฝีมืออะไรนะครับก็คือทำให้ดูเฉยๆว่ามันใช้อย่างนี้ แต่ว่าก็เบี้ยวบ้างบิดบ้างก็ตามสภาพมือแล้วครับ มือนิ่งก็ตรงมือไม่นิ่งก็ไม่ตรงครับ ไอ้ตรงสันตรงเนี้ยมันจะมาชนมันก็จะไม่กินขึ้นไปมันก็จะกินแค่บริเวณด้านนี้ เราก็ลากไปเราอยากได้ลายเส้นอะไรยังไงก็ลากไป มันจะทำง่ายกว่า ไอ้ที่เป็น ใบ มันจะง่ายกว่าแบบนี้นะครับ แบบนี้เอาใช้ขัดบริเวณโค้งไอ้ตรงที่เป็น ตรงมือกำคอมันนะครับ นี่ได้อยู่ แบบหลังอ่อน ส่วนใบนี้ก็ ตัวนี้ผมจะใช้ขัดแบบขัดเก็บเนื้อเรียบๆเนียนๆนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันจะได้ฉากกว่า แล้วก็มีความให้ตัวได้บ้างอะไรเงี้ย ผมจะถนัดแบบนี้นะ เวลาเจีย แต่งทรง ขัดเรียบขัดเนียน แต่ถ้า จะแกะลายเส้นก็ใช้ตัวนี้ครับ เนี่ยใบนี้ นะ อันนี้น่าจะหยาบไป เบอร์80 น่าจะหยาบไป ต้องละเอียดกว่านี้ครับ มันถึงจะได้แบบ ลงช้าหน่อย มันจะควบคุม control ได้ แต่ถ้ามันสากไปมันก็กินลงลึก ถ้ามือไม่นิ่งหรือว่า ทำไม่ไหวมันก็จะกินลงลึก มันก็จะไม่สวย โอเคครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำ ก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไร ผมก็เพิ่งหัดทำมือใหม่หัดทำเหมือนกัน โอเคครับผม ถูกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ